สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผู้ติดตามทุกคน สวัสดีครับ เรามาดูม้าสีหมอกคูณสองแบบเล่มนะครับผม อันนี้ผลงานทำแบบไหน เกาไว้ซ้ายนะทุกคนนะ ไปไว้ขวา อันนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคน งวดที่แล้วหลุดนะ นี่แนวทางงวดนี้นะครับ 4 บน 7 ล่างนะครับทุกคนนะ 4 บน 7 ล่าง มาดู เทียบให้เห็น ดู งวดที่แล้ว หลุดนะครับ สังเวียนหวย สังเวียนหวยหลุดนะครับ ไม่มีนะ ไม่มี 69 อันนี้ก็ไม่มี 61 พลังทิพย์เข้านะ ดูดีๆนะครับ นี่วันที่มันอยู่นี่นะทุกคนนะ ที่วันที่ นี่ อันนี้ 16 1 พฤศจิกายน พฤศจิกายนนะครับทุกคน อันนี้ งวดที่แล้ว <coughs> 696 แล้วก็ 61 นะ <coughs> ขออภัยทุกคน อันนี้งวดที่แล้วเข้า 9 นะครับ เคลียร์ นี่บนงวดที่แล้วเข้านะ ล่างก็เข้านะครับทุกคน แล้วบนข้างล่าง อันนี้จับคู่เข้าตัวกลับ นะ ฉลาม ฉลามชลบุรี ล็อกผ่าเลขไม่เข้านะทุกคนนะ ไปหน้าที่ 4 หน้าที่ 4 อาจารย์สมพงษ์ แก้วมหาชนงวดที่แล้วเข้าเด่น9นะทุกคนนะ <coughs> มันเสียอย่างเดียวนะทุกคนนะ ก็ <coughs> พอไป เอาให้บนล่าง ปูแดงนำโชคงวดที่แล้วเข้านะทุกคน เข้าล่าง1นี่เข้าบน9เข้าล่าง1ดูงวดนี้ มองห่างไม่ค่อยเห็น นางฟ้าขาว ว่าเล็กมันตัวเล็ก นะทุกคน หน้าที่6 <coughs> หน้าที่6จำอวดงวดที่แล้วเข้าล่างนะ เข้าเด่นล่าง6บนหลุด ใครที่รอ นำโชคนะครับยังไม่มานะทุกคนนะ เดี๋ยววันศุกร์ค่อยว่ากันนะ วันศุกร์แม่ค้าน่าจะมา วันนี้แม่ค้าไม่มาเนาะ อันนี้ เงียบล่างแล้วก็อาจารย์แดง เงียบล่างอาจารย์แดงนะทุกคนนะ งวดที่แล้วเข้าเด่น6ล่าง น้ำเต้าทองคำไม่เข้านะ ไปหน้าที่8ทุกคนนะ หน้าที่8พญามังกร งวดที่แล้วเป็นไง งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ มี51ไม่ใช่61ถือว่าหลุดนะงวดที่แล้ว696ก็61นี่เด่น6วันนี้เด่นไว้ที่8นะ ล่างถูกตลอด ตรงนี้ครับทุกคน อยากให้ทุกคน ติดตามตรงนี้นะ องค์น้ำมนต์นะครับเข้าทุกงวดนะทุกคนนะ บอกไว้ก่อน <coughs> เด่นยโสหลุดไป2งวดแล้วนะ องค์น้ำมนต์งวดนี้257นะครับ งวดที่แล้วใน1ยังไปล่าง มี1ด้วยนะ อย่าลืมนะ องค์น้ำมนต์นะ ก็หน้าที่10หน้าที่10นี่ก็ลืมไม่ได้เนาะ อย่าลืมเด็ดขาด เด่น10บนตรงนี้นะ นี่เข้าตัวนี้ หลักหน่วยหลุด หน่วยล่างก็หลุดร้อยก็หลุดงวดที่แล้ว อันนี้งวดนี้นะครับทุกคน งวดนี้มี4 6 7 8นะครับ10บน จอมยุทธ หน้าที่11งวดที่แล้วนี่หลุดนะ อันนี้ล่างนะทุกคนงวดที่แล้วหลักหน่วยเข้านะ หลักสิบหลุด งวดนี้มี257กับ459เนาะ ตรงนี้นะ ล่างนะ ตะเคียนทองหน้าที่12หน้าที่12งวดที่แล้ว <coughs> อันนี้บน นะ เข้า4 9ล่างไม่เข้านะทุกคนนะ ล่างไม่มี ตะเคียนทองงวดนี้1376นะครับ6จะมาอีกไหมทุกคน หน้าที่13ใครที่รอ ของพันลึกเด็ดนี่ก็เข้าทุกงวดนะทุกคนนะ ของพันเนี่ย ตรงนี้หลุดนะงวดที่แล้ว ตรงนี้หลุด <coughs> เด่น10หน่วยงวดที่แล้วมี1 2 4 7ไม่มานะ ตรงนี้2 3 5 8เด้อ 2,478หน้าที่14 หน้าที่14ดูเอา แคปหน้าจอเอานะ ขุมทรัพย์งวดที่แล้วให้68บนนะ วันนี้79บน ท้าให้ลองงวดที่แล้ว ให้6ล่างนะ3บนนะ อันนี้ล่างให้1มานะ วันนี้ให้4นะ ท้าลองไงให้4กับ7หน้าที่16ทุกคนตรงนี้ เดินมาตั้งนานนะงวดที่แล้วหลุดนะทุกคน นี่ล่างเข้าเด่น1 1กับ4นะที่แล้ว ข้างบน25หน้าที่17ทั้งไซส์ของเก่านะฮะทุกคนนะ นี่ของใหม่นะ เมื่อที่แล้วหลักร้อยก็หลุดนะ ไม่เคลียร์หลุด ล่างเข้าอยู่ล่าง เคลียร์บนหลุดเคลียร์ล่างเข้า วันนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่มันจะมีเลขเคลียร์อยู่ โดยพันล้านเนี่ย เคลียร์10140หลักร้อย237นะ หน้าที่18 หน้าที่ 8 หน้าที่ 18 งวดที่แล้วหลุดนะ หลุดหมดเลยเนี่ย หลักร้อยก็หลุด ปกติหลักร้อยเขาเดินดีนะ งวดที่แล้วหลักหน่วยเข้า 1 หน้าที่ 19 หน้าที่ 19 นะ ให้ไพลินให้บนสุ1 ล่างมันแม่น0งวดที่แล้วไม่เข้า ที่ก็ไม่เข้า ชน งวดที่แล้วชน 012 วันนี้ 1458 1458 เลย อ้าวหมดแล้ว นะ เพราะฉะนั้น สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปวันศุกร์นะครับผม สวัสดีครับ